ฮือฮานางเอกขวัญใจมหาชนคัมแบ็กซีรีส์เรื่องใหม่ประกบคู่หนุ่มหล่อคนนี้ สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนซีรีส์ทั้งเอเชียเลยค่ะ เพราะเมื่อล่าสุดวันนี้ 11 พฤศจิกายน 2565 มีรายงานออกมาว่านักแสดงสาวขวัญใจของใครหลายๆ คนอย่างคิมโซฮยอนได้คอนเฟิร์มที่จะเล่นซีรีส์เรื่องใหม่อย่าง Useless Lie โดยจะประกบคู่กับพระเอกหนุ่มหล่อฮวังมินฮยอน รอฝ่ายชายคอนเฟิร์ม โดยซีรีส์เรื่อง Useless Lie เป็นเรื่องราวของมกซอฮี หญิงที่มีความสามารถในการได้ยินเรื่องโกหกกับคิมโดฮา หนุ่มโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงที่เก่งที่สุดในเกาหลี เขามีชื่อในวงการว่าคี โดยชื่อจริง อายุที่เกิดสถานภาพของเขาล้วนเป็นความลับ กำกับโดยนัมซองอู My Roommate is กังมินโฮ 100 Day My Prince